คืออันนี้มันชอบอ่ะ
ก็หรอชอบไม่ได้เหรอ
เจ๊ก็สวยนะ แต่ยังไม่เป๊กว่ะ
โอ้ยยังไม่ตอบเจ๊เลยทำงานที่นี่มานานหรือยัง
ก็ตั้งแต่บาร์เปิดใหม่ๆ
แสดงว่านาน
งั้นแบบนี้
รู้จักนี่ตายปะ โหเจ๊ใครจะไม่ได้รู้จักเจมส์เจนนิเฟอร์ ดาวเด่น ดาวดังแห่ง red carpet ว่าแต่เจ๊ถามทำไมอ่ะ
อ๋อคือเจ๊ใส่ใจเรื่อง
เรื่องผี
เออ
คือพวกเจ๊นะ เห็นวิญญาณลอยไปลอยมา คิดว่าต้องเป็นวิญญาณอีเจมส์แน่ๆเลย
จริงปะเห็นเหมือนกันเหรอ นึกว่าผมมาเห็นคนเดียวซะอีก ไม่บอกใครเขานะ ไม่มีใครเขาเชื่อเลย วันก่อนผมก็เห็นก่อนจะเปิดโชว์อะผมเห็นเป็นเงาดำๆลอยไปลอยมาอยู่บนแผงไฟ ผมว่าใช่แน่ๆ ต้องใช่เจเจมส์แน่ๆ
แล้วทำไมเขายังไม่เกิดอ่ะ เขามีทะเลาะกับใครบ้างไหม
นั่นสิ
เขามีปัญหากับใครปะ โอ้ยบอกเจ๊หน่อยคือเพื่อนเจ๊อะเขาเป็นหมอผี ถ้ารู้สาเหตุนะ ปิดหีบจับลงหลุมแบบสบาย Who is killer?
Please tell me.
ผู้คนที่นี่ซ่อนอะไรไว้
บอกฉันหน่อยได้ไหม
ใครกันนะเป็นคนฆ่าเจมส์
มองรอบๆก็ไม่มีใคร
ใครนะใครที่น่าสงสัยซ่อนเอาไว้ชัวร์
ชัวร์คนแรกที่คิดว่าชัวร์ก็น่าจะเป็นยายอีฟ อีกแม่สาวที่ไว้ผมยาวฝันเลิศเลอมากมายพรางพราวอยากเป็นดาวแต่เป็นต่างดาวน่าสงสัยจริงๆเจรับไว้เพราะว่าสงสารผู้คนนี้เลยกลายเป็นแค่กึ่งๆเด็กฝึกในบาร์แต่ก็นั่นแหละโดนคนในบาร์เนี่ยจิกหัวใช้อยู่ตลอดโดยเฉพาะเจเจมเจเจมทั้งจิกเจเจมทั้งใช้ทั้งด่าทั้งตีสารพัดยืมเงินเจเจมส่งให้ที่บ้าน
อีฟนะรอเป็นคนฆ่าเจมส์
มองดูก็คนทั่วไป
หรือว่าเก็บความลับในใจน่าสงสัยเหลือเกินน่าสงสัยเหลือเกิน
ใช่ น่าสงสัย แต่ยังมีคนที่น่าสงสัยมากกว่านั้นอีก คนที่รู้ทุกสิ่ง คนที่รู้ทุกอย่าง อยู่ทุกซอกทุกมุม แล้วเรื่องลับเนี่ยไม่ต้องสอน พอเจสอนไม่เคยพลาด
อ๋อคุณได้เป็นเลขาคุณเจเพชรอะเหรอ
เรียกเลขาดูดีไปด้วยซ้ำเรียกขี้ข้าข้างตัวดีกว่า เจเป็นขี่นกเป็นนก ขี่ไม้เป็นไม้ แต่ที่สอนก็ต้องทำเพื่อเอาไปแลกเงินก้อนโต แล้วเงินพวกนี้อะนะ ไม่เอาไปทำสวยกระเป๋ผู้ชายระบายความเครียด แต่คนมันไม่สวยไง เขาเลยหันไปหลงรักเจเจมกันหมด เจสอนอะนะโคตรเป็นฟืนเป็นไฟเลย แต่ทำอะไรไม่ได้
เจมส์
ลองมองดูก็เหมือนใช่
เอาความลับไปเล่าให้ใครน่าสงสัยเหลือเกินน่าสงสัยเหลือเกิน
ยังมีคนที่น่าสงสัยมากกว่าเจสอนอีก
โอ๊ยต ส่วนฆาตกรเนี่ย
คนนี้แหละทีเด็ด
อีโก้สูง
แถมยังหมกเม็ดเผด็จการให้เลยแบบเบ็ดเสร็จ คนอย่างเจเพชรแต่ได้เป็นลูกรักของเจเพชรแต่อยู่ดีๆอะนะสองคนนี้เขาก็ทะเลาะกันหนักมาก
อ๋อ
จนมีคนไปรู้ความจริงมาว่าเจมส์จะลาออกเท่านั้นแหละท่าทีที่เจเพชรมีต่อเจมส์ก็เปลี่ยนไปทั้งน้ำเสียงทั้งสีหน้าเถียงกันทุกวันทะเลาะกันทุกนาทีไม่แปลกหรอกถ้าเกิดเจเพชรจะโมโหจนพลั้งมือฆ่าเจมส์ตาย จุดฆ่าเจมส์ตาย
ผู้หญิงคนนั้นสินะ
ผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิง แม้สวยแต่ก็ไม่จริง แถมนิสัยเนี่ยโคตรหยิ่งดูชิงชังไปหมดทุกอย่าง
แต่ก็ว่าฉันเชียร์ I am the queen ของที่นี่ไม่หยุดเวลาที่ฉันและเพลิดเพลินกันไปด้วยกันสิ่งใดที่ไม่เคยเห็นไม่แน่อาจพอในที่แห่งนี้เพราะนี่คือ
เห็นไหมชิงดีชิงเด่นกันทุกเรื่องจริงๆด้วย ไม่มีใครรู้ที่ไปที่มาของเธออยู่ดีๆเจเพชรก็รับเธอเข้ามาทำงานฝีไม้ลายมือดีแถมหน้าตาเนี่ยก็สวยไปอีกได้ถูก
ได้หมดนั่นแหละ ไม่เว้นแม้แต่ ตัวฉันเอง
ฉันต้องไปจัดหลังร้าน
เธอเป็นใครกันแน่
เอาจริงดิ ใครกันแน่ล่ะ ที่ควรจะถามคำถามเนี้ย ถ้าอยากจะพูดความจริงเมื่อไหร่ ก็ตามมาแล้วกันนะ
เฮ้ยเธออะ
ฉันมีชื่อ
เออ ชื่อ
ได้โควต้าบ้านใกล้ตุ่มแล้วไงวะสืบมาตั้งกี่วันแล้ว แค่ชื่อฉันอะยังจำไม่ได้อีกเหรอ
ออลลี่ใช่ไหม
ขอบใจนะจ๊ะที่จำได้
เธอสนิทกับเจมมากหรือเปล่า
เธอจะฆ่าเจมส์ใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวนะ นี่ฉัน กลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้วเหรอ
เอ้า ใช่สิ ก็เธอพูดเองนี่ว่า ทุกคนที่นี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยได้หมด ไม่เว้นแม้แต่
แจ็คนี่เก่งกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยเนาะเล่าให้ตำรวจฟังได้เชื่อขนาดเนี้ย
เธอพูดเหมือนเธอรู้อะไรนะ
แล้วพวกนายรู้อะไรบ้างล่ะ สืบมาตั้งนานสองนานเบาะแสสักอย่างหลักฐานสักชิ้นมีบ้างไหม เหมือนจะไม่มีนะ
ไอ้โฟน ร่วมมือกันไหม
ฮะ
น่าจบเลยค่อยให้เธอช่วย
ฉันจะได้อะไร
เธอจะไม่ได้อะไรทั้งนั้น อะไรของมึงเนี่ย
ก็กูอยากรีบจบเรื่องนี้
ไอ้เหี้ยแต่มันไว้ใจได้เหรอวะพูดเองไม่ใช่เหรอว่าทุกคนที่นี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยได้ทั้งหมด
ก็ยิ่งน่าสงสัยเว้ย ต้องยิ่งเอาไว้ใกล้ตัว และอีกอย่างนะ เธอก็รู้ว่าเป็นตำรวจไม่เป็นพวกก็ความแตกอีกใจ
เสื้อผ้าหน้าผมให้ตาดีๆซะก่อน ว่าจะได้มาขนาดนี้ รู้ไหมใช่เงิ เท่าไร ทุกหยดเหงื่อที่แลกมาล้วนแล้วไหลมาด้วยเงิน ที่เธอพูดมามันเรื่องเล็กเพราะฉันต้องการแค่เงินเพราะฉันนั้นสร้างจากเงิน
เห็นไหมกูบอกแล้ว เงินก็ซื้อคนพวกนี้ได้ทั้งหมดนั่นแหละ
อยากได้เท่าไหร่อ่ะเขียนเช็คให้เลย
อนไอ้เจมมันตายไปแล้ว มันเกินกว่าสิ่งที่เราจะทำได้ คนที่อยู่ก็ต้องอยู่ให้ได้ เข้าใจมะ สาธุ ตำรวจ
ก็ไอ้นายสองคนนั้นที่เข้ามาใหม่ มันเป็นตำรวจไง
ชุดตำรวจนะเจ๊ อีกกำลังจะบอกว่าโชว์รอบหน้าเนี่ยลองเปลี่ยนให้พอลลี่กับแองจี้ใส่ชุดตำรวจโชว์ดูนะเจ๊
ก็ดีนะแอลลี่ ถ้าเป็นสองคนนั้นเนี่ยหน้าก็ส่งชุด ชุดก็ส่งหน้า โชว์คงจะเลิศแน่ๆ ฉันฝากเธอจัดการด้วยละกัน ไปสอน ถึงเวลาต้อง